เฮ้ยหัวใครวะเนี่ยเอา <laughs> เฮ้ยขอเปิดคลิปแต่ก็ไม่ได้นายนี่โอเคทุกคนสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Big Brain Simulator สวัสดีครับพี่สาวอุ้ยพี่สาวสงสัยน่าจะมี ไอ คิว ค่อนข้าง <laughs> หายเฉยค่อนข้างน่าจะเยอะนะทุกคนแล้วตัดมาที่ผมดีแม่ง ไอ คิว แบบโอ้โหน่าจะติดลบ <laughs> โอเควันนี้ผมจะมาปั๊ม ไอ คิว ของผมปั๊มไปเลยนี่ปั๊ม ไอ คิว ได้ทีละสองทีละสองนี่เป็นไงมีความฉลาดมากขึ้นสวัสดีครับพี่เหลี่ยมอืมพี่เหลี่ยมน่าจะแบบ ไอ คิว ติดลบเหมือนกันนะพี่เหลี่ยมเดี๋ยวผมจะสอนพี่ว่าการเรียนอ๋ออ๋ออ๋อเต็มเหรอโอเคดังนั้นผมจะไปขายนี่ไปขายแลกเงินมามาเรียนรู้กับพี่เหลี่ยมแต่โอ้เอ้ยพี่เหลี่ยมแบบไปใหญ่จังครับพี่โอ้ my god มี ไอ คิว แบบสองล้าน ไอ คิว มั้งนะไม่แน่ใจผมจะตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็เอาความรู้เราไปขายเวลาเราขายเราก็จะได้ตังค์มาทีละ สองจุดห้าอู้ก็เป็นอะไรที่ถือว่าเยอะอยู่นะตรงนี้เป็นที่ขายสมุดไว้ทุกคนอันนี้บวกห้า ไอ คิว อ๋อคือหนังสือปกติของเราก็คือบวกแค่สอง ไอ คิว ทุกคนนี่แบบอ่านแทบตายก็คือไม่ฉลาดแล้วผมสามารถไปเพิ่มได้นี่อันนี้ใช้ยี่สิบห้า coin อันนี้หนึ่งร้อยอ่ะผมคิดว่าผมจะซื้ออันนี้ก่อนละกันยี่สิบห้าโอเค แล้วผมก็ตั้งใจอ่านนี่นี่นี่เพิ่มขึ้นที่เอาเต็ม <laughs> โอเคไปขายความรู้ก่อนนี่ตั้งใจอ่านเดี๋ยวผมจะอัปเกรดความจุสมองโอเคอัพมาเลยอัพอีกไม่ได้ <laughs> อัพไม่ได้แล้วคือผมอยากรู้ว่าหนังสือที่แบบเพิ่ม ไอ คิว เยอะที่สุดในโลกนี่คืออ๋อเป็นหนังสืออันนี้อ๋อโอเคเพิ่มความจุสมอง ห้าพัน ล้านโอ้โหเป็นอะไรที่เยอะมากเรียนทีคือฉลาดเลยคือฉลาดเลยโอเคทุกคนผมจะขายสมองผมเรื่อยๆทุกคนขายสมองกินไปก่อนฮะ เฮ้ยทำไมนายกระโดดสูงจังอ่ะเฮ้ยคนนี้กระโดดสูงจังวะเอ้ยเอากระโดดไปไหนวะนะอ๋อนี่ไงทุกคนเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้โอเคดังนั้นผมจะขึ้นไปโอเคผมจะไต่ก้อนเมฆขึ้นไปเดี๋ยวนะผมต้องขึ้นบนบ้านฮึบโอเค อุ๊ยเอา เอาแม่งทะลุเฉยอ๋อนี่ไงแนะนำ ไอ คิว ที่จะกระโดดขึ้นไปอ๋อต้อง หนึ่งหมื่นเลยโอ้โหตอนนี้ผมมีแค่ห้าสิบโอ้โห my god น้อยมากโอเคผมจะขาย ไอ คิว กันโอเคขายไปเลยแล้วก็มาอัปเกรดโอ้ยังอัปเกรดไม่ได้ทุกคนเงินไม่พอโอเคเดี๋ยวขอขายสมองแป๊บนึงฮึบโอเคพอแล้วแล้วก็ไปอัปเกรดเลยอ่ายี่สิบห้า ไอ คิว ทุกคนโอ้โหบวกเยอะนะว่าไม่ได้นี่บวกทีละยี่สิบห้าเหรียญรวยขายสมองกิน <laughs> ขายสมองแดกเฮ้ยทุกคนผมสังเกตอะไรได้บางอย่างก็คือมีเงินบนก้อนเมฆเว้ยแต่ผมนั้นรับไม่ได้ <laughs> มันอยู่ใต้ตีนผมอะเดี๋ยวขึ้นไปรับอันนี้โอเคผมบวกมาน้อยอยู่นะรู้สึกผมจะกระโดดขึ้นไปได้มั้งนะฮึบโอเคไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ยอมแพ้ก่อนยอมแพ้ก่อนเฮ้ยดูเจ้าหมอนี่สิตั้งใจอ่านหนังสือมากแม่งวับไปวับมา <laughs> คือทุกคนแบบตั้งใจอ่านหนังสือกันมากทุกคนดูดีเจ้าหมอนี่มาดีเจ้าหนูช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้สอบทุกคนก็อย่าลืมอ่านหนังสือแบบผมนะจ๊ะอุ้ยทุกคนหนังสือเล่มต่อไปเพิ่มห้าร้อย ไอ คิว ราคา ห้าหมื่น ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่หมื่น เดี๋ยวผมไปฟาร์มมาแป๊บนึงเพื่อนอย่ามาแย่งกันฟาร์มนะเดี๋ยวราคามันจะตกหน้าใดโคตรใหญ่อะเรียนทีคือหน้าเริ่มเทิมเลยอะสงสัย สมองหนักเกินจนล้มเลยเมื่อกี้ ซื้ออันใหม่โอเคเปิดมาเลยว้าวเพิ่มห้าร้อย ไอ คิว ทุกคนเรียนทีคือแบบคือฉลาดนะแล้วผมเนี่ยก็จะไปอัปเกรดนี่เลยครับสมองเพิ่มโอเคนี่ความจุสมองมี สามพัน แล้วทุกคนก็จะถึง หมื่น ละตอนนี้รู้สึกว่าใน map เนี่ยมีแต่คนฉลาดฉลาดดูเจ้าพวกนี้สิความรู้น่าจะเป็นล้าน ไอ คิว แล้วแล้วตัดภาพมาที่ผมดิโอ้ my god อีก สามพัน ไอ คิว น่าสงสารจัดอะโอเคทุกคนตอนนี้ผมได้อัปเกรดสมองผมเป็น หมื่น กว่าแล้วดังนั้นเนี่ยผมจะนี่กระโดดไปเลยอ้าโอ้นี่ไงทุกคนเวลาเราสมองเยอะขึ้นเนี่ยเราก็สามารถกระโดดสูงได้โอ้แบบนี้นี่เองโอเคดังนั้นผมก็จะอ่านหนังสือไปด้วยแล้วก็โดดไปด้วยฮึบนี่ฮึบแล้วก็เก็บเหรียญได้มากี่บาทวะโอเคน่าจะน้อย น่าจะน้อยอยู่ฮึบโอเคถึงแล้วว้าวอ่าตรงนี้ก็สามารถขายได้ตรงนี้มีรับสมองฟรีเว้ยทุกคนได้แค่หนึ่งหมื่นเองโอเคไม่เป็นไรดีกว่าไม่ได้วะอ่าแล้วก็มี cooldown เก้าวิเว้ยทุกคนไม่ใช่เก้านาทีเอ้ยนี่ไงประตูมิติโอ้นี่ไงทุกคนผมสามารถเปิดได้แล้วขั้นแรกผมมีกี่ขั้นวะเนี่ยมีเป็นสิบขั้นนะทุกคนโอ้โหข้างบนก็มีอีกโอ้โหดังนั้นผมจะเรียนรู้แล้วก็ผมก็จะโดดขึ้นไปอีกทุกคนฮึบโอเคกระโดดไปอ่านไปเพิ่มความรู้เรื่อยๆทุกคนความรู้ไม่มีวันสิ้นสุดใช่ สิ้นสุดละ <laughs> ความรู้ในเกมผมสิ้นสุดแค่นี้แหละนี่ใกล้ถึงด่านที่สองแล้วเอ้ยรู้สึกจะเป็นหิมะป่ะเออใช่เว้ยทุกคนว้าวแล้วตอนนี้ก็หัวผมก็โตมากแล้วก็มี ไอ คิว ฟรีเดินทีแม่งสมองแบบสั่นสะเทือนมากโอเคขายทิ้งแม่งโอ้หวัดดีเจ้านูบอ่าได้มา สองหมื่นเลยทุกคนโอ้ก็เป็นอะไรที่ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าไหมวะก็คุ้มแหละเออแล้วผมก็จะไปด่านต่อไปแต่ต่อไปมีไหนวะมีไหนวะเฮ้ยอย่ามาบังสิมีไหนวะทุกคนโอ้นี่ไงเห็นแล้วโอ้โหค่อนข้างจะสูงเลยแต่ก่อนที่ผมจะไปด่านต่อไปผมขอมาฟาร์มเงินก่อนเลยอันดับแรกเนี่ยคือเงินผมจนจนไม่แค่แสนเดียวคือตอนนี้สมุดของผมเป็นสีเขียวทุกคนผมอยากเปลี่ยนสีอะสมุดอันต่อไปผมกี่บาทวะเป็นไปเช็คแป๊บหนึ่งโอ้นี่ไงแสนห้าว่ะทุกคนโอเคผมจะเรียนรู้แป๊บหนึ่งแสนห้าแสนห้ารอพี่ก่อนนะแสนห้าโอเคทุกคนใกล้แสนห้าใกล้ละใกล้ละใกล้แสนห้าโอเคแสนห้าละผมจะไปซื้อสมุดอันใหม่โอ้สมุดนี้สีม่วงว่ะทุกคนเป็นสีม่วงว้าวบวกเท่าไหร่วะโอ้บวกพันสองเนี่ยถือว่าเยอะมากแป๊บนึงผมขอไปจากที่นี่ได้ไหมคือตอนนี้คือหัวคนแม่งรุงรังไปหมดเลยเมื่อกี้อ่าตามมาอีกนายยังจะตามมาอีกเหรอเพื่อนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอ้าว เอ้ยเย่ถึงแล้วทุกคนแล้วก็ขายสมองก่อนเลยอันดับแรกขายสมองกินแล้วก็ไปรับอ่าได้มาห้าหมื่นและนี่ก็คือพลังแห่งการอ่านหนังสือนี่กุญแจหัวใหญ่ประมาณนี้ใครที่ชอบอ่านหนังสือคุณก็จะสั่นแงกๆๆอย่างนี้เพราะว่ารับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวทุกคนสมุดต่อไปเนี่ยราคาเท่าไหร่โอ้โหราคาหนึ่งล้านแปดทุกคนแพงมากอ่ะหนังสือลาวา เรียนรู้ทีคือมือไหม้ครับทุกคนไม่ต้องเรียนรู้กันละอ่าทุกคนผมใกล้ถึงด่านต่อไปแล้วอุ้ยนี่ไงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว รอแป๊บนะอ่าด่านก้อนหิน <laughs> ด่านก้อนหินว้าวอืบโอเคกลายเป็นเด็กโง่เหมือนเดิมครับทุกคนแล้วก็รับสมองนี้รับมาเจ็ดร้อยไม่ใช่เจ็ดหมื่นเออเจ็ดร้อยบ้าเลยล่ะผมปวดขี้ผมปวดอือ <laughs> อยากอ่ะอยากนั่งอ่ะอยากนั่งอ่ะแต่นั่งไม่ได้หัวสมองผมใหญ่เกินไปอะไรประมาณนั้นเฮ้ยขายทิ้งแม่งเฮ้ยนี่ไงผมมาถึงด่านที่สี่แล้วเหลือแค่สามด่านผมก็จะจบเกมแล้วโอ้ my god แต่ผมนั้นไม่ไหวแล้วโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปกับโถขี้ตัวนี้เลยนะ โถขี้ตัวนี้เลยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากมี ไอ คิว ฉลาดเหมือนผมก็สามารถมาเล่นได้ใต้ล่าง description นี้เลยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะนี่ลาไปกับสมุดน้อยเดี๋ยวแต่มันอ่านหนังสือหรือจะกินหนังสือวะนะสามารถกินหนังสือได้เลยนะน่ะโอเคทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบายเดี๋ยวจะคายสมองกินแบบนี้กลายเป็นเด็กโง่เหมือนเดิม